ก็คือเป็นสีที่เกิดขึ้นจากการที่เอาทุเรียนเนี่ยไปชุบให้เป็นสีกับ เหมือนกับทุเรียนหมอนทองนะครับ สิ่งที่ต้องชุบเนี่ยผมไปเองที่เวียดนามนะครับ ก็เจอปัญหาเดียวกันครับคือว่าเขาต้องการให้เป็นสีเหลืองทองเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาใช้สีตัวเดียวกันเนี่ยกับเราเนี่ยแหละครับ ในเวียดนามทำเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ไปดูมากับตาเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ได้โชว์ภาพนะครับก็เก่งเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องฟ้องร้องนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ปัญหาที่เขาชุบเนี่ยฮะนอกจากการใส่สีแล้วเนี่ยฮะก็มีการใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืช นะครับท่านอาจารย์อภัยวันคงทราบดีฮะ แน่นอนฮะก็มีตัวนี้ก็คือฟอสซิทิลอลูมิเนียมใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีอะซ็อกซิสโตรบินอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เป็นยาป้องกันกับเชื้อราเพื่อป้องกันไม่ให้ผลเน่า นะครับ แล้วก็ยาบางตัวที่เป็นกลุ่มที่เป็นพวก copper นะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นที่มาของการปนเปื้อนแคดเมียม งั้นการปนเปื้อนแคดเมียมเนี่ยมันไม่ได้ปนเปื้อนจากดินเสมอไป จากแหล่งปลูกทุเรียนในดินแล้วก็เสร็จแล้วมันจะดูดซึมขึ้นไปในลำต้นไปถึงลูกเนี่ย ผมว่ามันน้อยมากนะโอกาสที่จะดูดซึมจากข้างล่างนะครับ จากดินไปขึ้นไปถึงลูกน้อยมาก ซึ่งถามท่านอาจารย์มนตรีได้นะฮะท่านอาจารย์จบทางด้านไม้ผลทางด้านศิลปวิทยานะครับงั้นแล้วประเด็นหลักๆของการปนเปื้อนของสี นะครับ แน่นอนเป็นสีที่เป็นเรียกว่าไม่ใช่สี food grade ไม่ใช่เกรดอาหารนะฮะอันที่สองคือการปนเปื้อนแคดเมียมนะครับแคดเมียมที่ปนเปื้อนเนี่ยอาจจะเกิดได้จากสารป้องกันกำจัดโรคพืชที่ เรียกว่า คุณภาพต่ำละกันนะครับ ก็คือมีแคดเมียมปนอยู่ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นเกณฑ์ที่ทางกรมวิชาการเกษตรหรือหน่วยงานทางภาครัฐเราเองจะต้องออกมาตรการหรือมีการดูแลนะครับ ว่าไอสารป้องกันกำจัดโรคพืชที่มีการปนเปื้อนแคดเมียมเนี่ย เราอาจจะต้องไม่มีการขายนะครับ ถ้าไปดูได้นะครับ อะไรที่เป็น copper ทั้งหลายแหล่เนี่ย copper oxide copper hydroxide อะไรทั้งหลายแหล่นะครับพวกนี้จะมีการปนเปื้อนแม้กระทั่งฟอสซิทิลอลูมิเนียม นะครับ การปนเปื้อนแคดเมียม อีกประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นที่เวียดนามฮะ ปุ๋ยครับ ปุ๋ยก็มีการปนเปื้อนแคดเมียมครับโดยเฉพาะปุ๋ยเกรดต่ำนะครับ ปุ๋ยก้นท้องเรือบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับ ที่เรามาบรรจุขายราคาถูกๆกันเนี่ยครับ ที่เป็นตาชื่อการค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ราคาถูกมันมีโอกาสปนเปื้อนแคดเมียม แต่สิ่งที่น่าสังเกตอันหนึ่งในเวียดนามนะครับ อันนี้ก็กลับเรียนด้วยความเคารพนะครับ ว่าเขามีการใส่ปุ๋ยฮะ ที่ต้นทุเรียนแล้วไม่เจอไฟทอปธอร่าซึ่งเป็นสิ่งที่ผมแปลกใจมากว่าทำไมไม่เจอไฟทอปธอร่าน้อยมากนะครับทั้งที่ฝนตกหนักกับเรา ข้างกระสอบครับ นอกจากไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วเขียนด้วยครับว่ามีแคดเมียม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวียดนาม นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เขาบอกผมเลยว่าที่มันไม่เจอไฟทอปธอร่าบ้านเขาก็เพราะไอ้เนี่ย นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเขาใส่กันปกติ พอใส่ปกติเกิดอะไรขึ้นครับพอทางจีน เข้มงวดกับเมืองไทยเรื่องการปนเปื้อน BY2 นะครับสีนะครับแล้วก็การปนเปื้อนแคดเมียม มันก็สะท้อนกลับไปที่เวียดนาม นะครับเวียดนามก็โดนแบบเดียวกับเราฮะตอนนี้ระงับการนำเข้า นะครับผลกระทบก็คือทุเรียนในเวียดนามมีปริมาณมาก จะไปไหนฮะ ก็เข้ามาเมืองไทย นะครับเข้ามาเมืองไทยแล้วก็ขายในเมืองไทยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็อาจจะส่งออกในนามของทุเรียนประเทศไทย มันก็เลยกลายเป็นว่า วนลูปฮะมันก็ไม่จบไม่สิ้นในเรื่องของแคดเมียมไม่เรื่องของไอ้ตัวสีนะครับ BY2 มันก็จะอยู่เป็นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของมาตรการทางการค้านะครับที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับอันนี้มาฟังทางเกษตรกรบ้างครับในเรื่องของมาตรการทางการค้าที่ว่าแคดเมียมนะครับ โดย เรียกว่าโดยกฎของกรมวิชาการเกษตรเนาะก็บอกว่าสามารถปนเปื้อนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ 0.05 ppm นะครับ ppm นะฮะ1ในล้านส่วนเท่านั้นถ้าเกินกว่านี้ไม่สามารถส่งออกได้ซึ่งหน่วยงานที่ตรวจสอบก็คือห้องบริการเซ็นทรัลแลบใช่ไหมครับแล้วก็ของเอกชนประมาณก็6แห่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวโดนปิดโดนเปิดกันอยู่นั่นแหละนะฮะก็6แห่งนะครับที่สามารถตรวจสอบได้นะครับส่วน BY2 เนี่ยจะต้องไม่พบเลย แม้กระทั่ง ppm เดียวก็คือแม้ทั้ง1ในล้านก็ต้องห้ามพบ นะครับนี่เป็นมาตรการที่เกิดขึ้นของจีนนะครับนอกจากนั้นในส่วนของสวนผลไม้เองหรือว่าในส่วนของลงเองเนี่ยก็ต้องมีการ เรียกว่ามาตรฐานของ GAP นะครับ GAP จะต้องไม่หมดอายุอันที่2ก็คือเรื่องของ โรงงานคัดบรรจุนะครับ GMP เนี่ยจะต้องได้มาตรฐานอะไรนะให้หมู G อะไรนะ DOA อันที่1แล้วก็มีมาตรฐานของจีนด้วยนะ อันเดียวกันคือ DOA approve ก่อนแล้วจะมีหน่วยงานของจีนมา approve อีกทีหนึ่งนะครับก็คือมี G G G NCC เรื่องสักอย่างหนึ่ง GACC นะครับคือหน่วยงานที่มา approve อีกทีหนึ่งว่า GAP ของกรมวิชาการเกษตรเราแล้วเนี่ย GMP ของกรมวิชาการเกษตรต้องมีหน่วยงานนี้เข้ามาตรวจสอบอีกถึงจะสามารถส่งออกได้นั้นแล้ว เรากลับมาสู่เรื่องของมาตรการนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงภาพรวมนะครับขออนุญาตไม่ใช้ PowerPoint หมดแล้วนะครับท่านอาจารย์ฉัตรกมลครับมีมาตรการตรงนี้ท่านอาจารย์คิดว่าจะทำอย่างไร เรื่องของ BY2 นะครับเรื่องของแคดเมียมนะฮะเมื่อกี้ผมพูดถึงสถานการณ์ภาพรวมแล้วครับกลับไปเชิญครับ
ขออนุญาตกลับไปที่เดิมนิดหนึ่ง
อาจารย์ใช้ไมค์ครับผมไมค์อยู่ข้างๆอาจารย์ครับ
ภาพ เอาได้ก็ได้ นะครับก็กลับไปที่เดิมครับก็อยากให้เห็นว่าจริงๆกลไกมันเนี่ยมันเป็นรูปแบบของเงื่อนไขทางการค้าเนาะ ในรูปแบบของพิธีสารที่ทำกันตามความตระหนักรู้ว่า เขามุ่ง ป้องกันในเรื่องของการค้าเป็นเรื่องเข้าใจได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันภายใต้บริบทสิ่งเหล่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่พิธีสารการค้าระหว่างประเทศ จะเป็นการตระหนักรู้เพราะเนื่องจากสิ่งที่สำคัญกฎแห่งเหตุก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของ พันธกรณีคู่ค้านะครับผมอยากให้ดูตัวนี้ครับในฐานะเกษตรกรเนี่ย ไป
พงศ์ระพีครับพงศ์ระพีจอเต็มจอ
เอาละครับ เรื่องเอาเลยกัน ไม่ดีได้ครับเงินมาแล้ว นะครับขอย้อนไปนิดนึง การที่จะไปสู่กระบวนการที่เราคิดเนี่ยบนพื้นฐานที่ พี่พีพูดเนี่ย ในบริบทของแคดเมียมเนี่ยนะครับในฐานะเกษตรกรเนี่ย นะครับในอดีตไม่มีใครได้สนใจเลยจริงๆมันอยู่กับเรามานานแล้วล่ะมันปนเปื้อนไปสมเหตุสมผลแต่มันอาจจะไม่เยอะ ในเรื่องของค่าที่เรา ประกาศกับจีนเป็นตัวกันแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย วันนี้เนี่ยขอย้อนนิดนึงว่า ก่อนที่ไปใต้บริบทที่จะเกิดความยั่งยืนในเรื่องของรุ่งหรือร่วงเนี่ยในตัวเกษตรกรเนี่ยต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าในเรื่องความชื้น VPD อุณหภูมิบางทีพูดไปเนี่ย มันเหมือนนอกเหนือจากสิ่งบริบทจะเกิดความเข้มแข็งได้อย่างไรเกษตรกรไทยไปฟังการตลาดอย่างเดียวไปฟังเซลล์อย่างเดียวหรือสิ่งที่สำคัญเดี๋ยวผมจะกำลังคิดเข้า food board เนี่ยผมจะเสนอเรื่องของตลาดออนไลน์เหมือนกัน เพราะตอนนี้เป็นปัญหากับพี่น้องเกษตรกรเยอะมากขึ้นและภายใต้บริบทกรอบของ เงื่อนไขกรมวิชาการเกษตรและก็ในเงื่อนไขของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยถามว่าดูแลดีแล้วหรือยังที่ ทำให้เกิดการขายสินค้าปัจจัยการผลิตที่ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของ ปัจจัยแห่งเหตุในสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดการปนเปื้อน นะครับเรื่องของแคดเมียมไม่ใช่ BY2 นะ BY2 นี่เรื่องของสีปนเปื้อนแต่ทีนี้พอมาดูภายใต้บริบทสุดท้ายที่ แคดเมียม BY2 เนี่ยผมแยกให้3ส่วนเหมือนกันนะครับโจทย์ใหญ่ในส่วนของเกษตรกรไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องของแคดเมียมแคดเมียมนี่เป็นสารตั้งต้นที่เราบอกมีโอกาสในเรื่องของการจัดการเรื่องปัจจัยการผลิตนะครับทำความเข้าใจเรียนรู้ได้จัดการได้ไม่ยากและรัฐในแง่ของ กรม สารตั้งต้นคือกรมวิชาการเกษตรต้องไปดูเรื่องของการจดทะเบียนในเรื่องของโรงงาน แล้วก็สิ่งที่สำคัญสีที่ใช้กับอุตสาหกรรมในแง่ของอาหารพืชนะครับจะต้องไปใช้แบบฟู้ดเกรดนะครับฉะนั้นก็เป็นปัจจัยแห่งเหตุที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะภายใต้บริบทนี้สารตั้งต้นก็ต้องดีหน่วยงานรัฐก็ต้องชัด นะครับความเข้มงวดในเรื่องของการผลิตโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่ยอมรับได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่ารัฐก็ยอมรับแล้วว่า สีที่ใช้ในอุตสาหกรรมของเกษตรในเรื่องของปัจจัยการผลิตเป็นใช้สีของฟู้ดเกรดนั้นก็เราก็ยอมรับได้ไม่มีปัญหาถ้ารัฐยอมรับได้นะครับ และภายใต้บริบทตรงนี้ก็เป็นสารตั้งต้นที่พิสูจน์ให้คู่ค้าก็คือจีนได้รับรองว่าอ๋อสารตั้งต้นเนี่ยที่จากโรงงานปัจจัยแห่งเหตุมาสู่เกษตรกรไม่มีปัญหาแล้วงั้นเกษตรกรก็ต้องพิสูจน์ทราบว่ามีปัจจัยแห่งเหตุอะไรบ้างที่ ไม่เป็นตัวบ่งชี้หรือโอกาสปนเปื้อนในลักษณะของแคดเมียมอย่างเช่น สารตั้งต้นในกลุ่มของพิโพนิลนะครับ หรือในลักษณะของ อะซิเฟตนะครับหรือสารเคมีที่ไม่ได้รับการอนุญาตนำเข้าและยังมีการนำเข้าอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบริบทของการทำงานของภาครัฐนี่คือสีแห่งเหตุและทีนี้พอมองเรื่องพ่อค้าผมอาจจะพูดเกินไปนี้แล้วว่าเราก็พิสูจน์ได้ว่าพิสูจน์ได้ตั้งหลายวันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ประชุมฟุตบอลมัน นะครับก็สรุปไปเจอที่ตระหนักมากที่สุดก็คือเรื่องของกล่อง ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศจีนเนี่ยสีมันดันเป็นสีอุตสาหกรรมที่เป็นส่วนใหญ่ และไอ้สีอุตสาหกรรมเหล่านี้มันเป็นสีที่สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นาน และที่น่าห่วงตระหนักที่สุดลงณปัจจุบันเป็นลงเช่าทั้งนั้นส่วนใหญ่
แต่จะบอกว่าเป็นลงจีนทั้งหมด
งั้นเรามั่นใจ ไม่ใช่ลงที่ผู้ค้าประกอบการในเมืองไทยเนี่ยซึ่งทำในประเทศไทยเนี่ยเป็นลงคนไทยก็ตามคนจีนก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญคืออุปกรณ์ในการจัดการในเรื่องของ post harvest เนี่ย มันคือสิ่งที่สำคัญคือสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งในเรื่องของ BY2 ก็คือเรื่องของเข่งเก่าก็ดี พื้นพาเลทก็ดีหรือหลังคาที่ทุกคนมองไม่เห็นนะ ซึ่งเชื่อไหมว่า BY2 มันอยู่นาน แล้วมีเรื่องเล่าขออนุญาตกล่าวร่วมเขาไม่ได้อยู่ในที่นี้ดร.สุนทร แลบที่ทำงานวิจัยตัวหนึ่งเป็นแลบห้อง เห็ด หลายครั้งอาจจะอยู่ที่นี่เนาะ เห็ดห้องนี้เป็นห้องวิจัยแลบทำเรื่องเห็ด แต่ดันห้องนี้ เพิ่งสร้างเสร็จและห้องแลบทาสีครับ สรุปแล้วพิสูจน์เห็ดตัวนี้กลายเป็นเห็ดปนแคดเมียม เห็นไหมฮะ ซึ่งในเห็ดนี้ยังไงก็นักวิจัยหรือทำงานทดลองวิจัยไม่ได้เกี่ยวกับแคดเมียมเลย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ สีที่มันทาสีเนี่ยมันเกิดฟุ้ง เป็นละออง นี่คือสิ่งที่สำคัญนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมองข้ามไม่ได้ครับสีอุตสาหกรรมฉะนั้น ทุกลงตอนนี้บางลงก็มีการทาสีแต่ก็บางลงก็บอกโอ้ยเป็นสีที่ เขาเป็นฟู้ดเกรดผมว่าเข้าใจเรื่องสมมุตินะครับ มีเคสหนึ่งฮะอาจารย์พี่อภัย ท่านอภัยวันครับสมมุติว่าผมใช้ให้เด็กไปทาสีในลง มันต้องใช้ถึง10กระป๋องนะสมมตินะคิดนอกกรอบนะแต่ดันไปซื้อร้านของจักรมลได้9กระป๋องมันยังขาดอีกกระป๋องมันทาไม่เสร็จอ่ะ ลืมไปเท่าแก่ก็ไม่รู้ไปซื้อในตลาดครับ ถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ไหมมันเป็นไปได้หมดครับที่มองไม่เห็นเนี่ยเกิดมันหลุดกระป๋องไอ้กระป๋องนั้นนะป๋องเฮงซวยเลยครับ ซวยกันทั้งประเทศครับเพราะมันจะเกิดฟุ้งกระจายและสิ่งที่สำคัญที่ผมไม่มีลงไหนล้างหลังคาเลยนะไอ้นี่อาจจะพูดนอกกรอบนะอาจจะคิดผิดก็ได้นะไอ้สปอร์ไอ้ละอองที่มันฟุ้งกระจาย ขึ้นไปหลังคาเพราะหลังคาแต่ละลงนี่หลายลงเนี่ยไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะ แล้วก็เกิดสปอร์ไอ้สปอร์อีกแล้วไอ้ละอองที่มันไปฟุ้งอยู่หลังคาเกิดพอทำความสะอาดในลงเนี่ยถามว่ามีการเป่าความชื้นออกไหมเป่าครับเป่าทุกวันมันฟุ้งขึ้นมันฟุ้งลงถ้าเกิดพอปิด กลางวันลงข้างล่างครับ มันเป่าไปใหม่มันก็อาจจะเวียนมีโอกาสนะก็คิดเผื่อนะคิดนอกกรอบถ้ามันเกิดอย่างเงี้ยมันก็วนเวียนเหมือนกันทำไมผมถึงเสนอคุยตอนแรกว่า ทำไมให้มันเป็น one stop จบที่ไทยได้ไหมไม่ต้องไปจบที่จีนไม่ต้องวัดครึ่งกรรมการครึ่งลุ้นที่ไทย 100% แต่ไปลุ้นที่จีนอีก 100% ถ้าลุ้นที่ไทยจบ 100% ผิดก็จบเลย แล้วก็ไปต่อค่อยว่า อย่างเงี้ยคือสิ่งที่ดีนะ มีโอกาสก็นำเสนอ ประเด็นที่เกี่ยวข้องที่เรื่องอีกอย่างหนึ่งคือ รัฐต้องทำความเข้าใจนะครับ การที่จะแก้ไขปัญหาคู่ค้าเกิดความเชื่อมั่นพี่สัญชัยครับ ตอนนี้เราสร้างความเชื่อมั่นจีนขนาดไหน นะครับ และต้องรวดเร็วนะที่ผมใช้คำว่า
เขาไม่เชื่อปิดแลบแล้วด้วย
เนี่ยทุกมิติแล้วรวดเร็วครับ ให้ความรู้และความกระจ่างแก่ข้อมูลเกษตรกร อย่าให้ เราไม่พูดนะลงคนดีก็โอเค แต่ลงที่ ใช้สื่อเป็นหลักโอ้โหมันตีกินตลอดตีไปเรื่อยครับตีไปเรื่อยวันนี้ในสวนก็ยังมีพี่สัญชัยเหมา65 บาทโอ้ยเดือนหน้านี่แย่กว่าเดือนนี้
ความหนามนะความหนามนะ
ความหนามครับเดือนหน้านี่แย่กว่านี้อีกตกกว่า65 บาทมันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าไปในกลุ่มเครือข่ายแปลงใหญ่ที่ผมเป็นประธานเนี่ยมันจะมีสื่อกลางอยู่ เราก็จะบอกว่าไม่ต้องรีบขาย ปีนี้จะได้เห็นแก่ราคาดี ไม่ใช่ตัดทุเรียนอ่อนและราคาแพง ตัดทุเรียนแก่และราคาถูกนะครับ จะเกิดขึ้นบริบทของสังคมการส่งออกใหม่ว่า ตัดทุเรียนแก่ ราคาดี ฉะนั้นสิ่งที่ ขออนุญาตนะครับแลกเปลี่ยนพี่สัญชัยสิ่งที่พี่สัญชัยพูดพี่นุชนะครับพูดถึงเนี่ย ไอ้เรื่องที่แพ็คเป็นเพจออกไปนอกนี่ผมเห็นด้วยนะเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ว่าภายใต้บริบทอยู่ที่คู่ค้าคู่ค้าอยากได้อะไรเราเตรียมมานั้นนะผมว่าจบนะครับประเด็นแรกนะประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของพวก Catchment BY2 เนี่ย ดินน้ำฟ้าเนี่ยเป็นปัจจัยแห่งเหตุที่เกษตรกรต้องตระหนัก นะครับ อย่าดูแต่เมียตัวเองเข้าใจความหมายไหมครับ อย่าอยู่แต่สวนตัวเอง คืออย่าทำสวนอยู่กับครอบครัวไปดูชาวบ้านว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วความตื่นตระหนักรู้ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการเกษตรเนาะไม่ใช่เรื่องทุเรียนนะผมว่ามะม่วงก็เหมือนกันวันนี้โหจะประท้วงก็ประท้วงไม่ออกเพราะคนประท้วงไม่มีเวลาจะไปช่วยแก้ไข เพราะมันถูกกันทั้งประเทศเนี่ย เมื่อวานยังคุยเมื่อวานไปทานข้าวกับอาจารย์ที่เคารพนะดรสุนทรก็คุยกันเรื่องมะม่วงไม่จบเนาะโอ้โหมันถูกยันแบบไม่ต้องพูดถึงนะทุกหย่อมยากทุกหย่อมยากนั้นตระหนักฉันเมื่อกี้ที่ผมว่าในเรื่องของเกษตรกรถ้าถามตัวผมนะ ผมเข้าใจได้ในเรื่องของวิธีแต่ถ้าเกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนตระหนักรู้และเข้าใจวางแผนเชิงลึกเนี่ยอย่างที่ผมว่า3เรื่องครับ เรียนรู้ปัญหาครับศึกษาสาเหตุและวิธีการแก้ไข และหัวใจที่สำคัญที่สุด วางแผนการผลิตให้เป็น over demand ให้ได้ถึงแม้ภายใต้บริบทที่มันจะมี climate change ก็ตาม ถ้ารู้เขารู้เรามีโอกาสชนะภายใต้บริบทแห่งความเป็นจริงบนพื้นฐานของการรับรู้ และหัวใจอย่างหนึ่งก็คือจำดีกว่าจดครับ จำไม่หมดจดดีกว่าจำชั้นภายใต้บริบทของจำและจด ท่านจะแก้ไขภายใต้บริบทการผลิตพืชทั้งระบบครับ ผมไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับครับอาจารย์สรุปว่าต้อง over demand แต่